สวัสดีสบายดีเพื่อนๆ มื้อนี้ เราก็เตรียมหมากเพื่อที่จะไปขายเนาะเพื่อนๆ นี่หมากเราก็ได้เกือบสองตะกร้า แต่บ่ฮู้ว่าไปขายแล้วมันสิได้กิโลจักบาท เดี๋ยวตอนไปขายเลยจะทำคลิปต่อเนื่องให้พี่น้องเบิ่งเด้อ เพราะว่าหมากนี่ นี่กว่าสิได้ส่ำนี้พี่น้องใช้เวลาหลาย มันสิว่ามันมันเป็นหลายมื้อแล้ว หลายเดือน เพราะว่าตั้งปีนี้แม่น้องไอติมเพิ่งไปขายเทื่อแรก เทื่อแรกอยู่ทำคลิปให้เบิ่งแล้ว และเทื่อที่สองเด้อเพื่อนๆ เป็นหยังเพื่อเฮาเฮาไปขายเฮาบ่ค่อยมีเวลาเพราะเฮาเลี้ยงลูกนำเนาะ บัดนี้แม่น้องไอติมก็สิทำให้พี่น้องเบิ่งว่าไปขายมันสิได้จักบาท ราคาหมากปีนี้ แต่ ถูกขนาดใดเนาะปีที่แล้วอย่างบ่ลงนะพี่น้อง ปีที่แล้วนะ ลงสุดๆก็คืออยู่ประมาณจักยี่สิบกว่าบาท ปีนี้ไปขาย เทื่อแรกเลยก็ได้ ยี่สิบห้าบาทพี่น้อง แต่เห็นที่เขาบอกว่า ก่อนจะปีใหม่นะเขาบอกว่าห้าสิบบาท แต่โอกาสก็บ่ได้บ่ได้มีโอกาสได้ตีได้ทุบอ่ะนะ อ้าวบัดนี้เขาก็ มาเตรียมใส่ถุงกันเลย แต่เพื่อเขาไป ขายให้แม่ค้าแล้วเขาที่ได้ถามเพิ่นว่า เพิ่นรับซื้อฮอดจักเดือนเพิ่นถึงสิเซารับซื้อเนาะพี่น้อง เพิ่นรับซื้อแต่เดือนใดแน่ฮอดจักเดือนแล้วเพิ่นเซาอ่ะนะ ซอยแม่แล้วลูก เอากระเตรียมสองถุงเลยเนาะถ้าถุงเดียวอาจจะเต็มนะ ไปสองถุงเลย แต่เขามารุ่นกันเลยว่าเขาไปขายนะสิได้ บ่จักบาทพี่น้อง สิได้พออันค่าแพมเพิร์สน้องไอติมบ่เนาะ กะดีกว่าเขาทิมนะพี่น้องเอ้ย ดีกว่าทิม เขาก็เอาเวลาที่เขาว่างเลี้ยงลูกนี่เขามาทุบ มาทุบมาต่อยปัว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  บ่ต่อยก็พ่อใหญ่หนวดดอกต่อยกับหมากพอ ต่อยพ่อใหญ่หนวดเสียเวลา เก็บตัว ต่อยกับหมากยังได้เงินมาซื้อกับข้าวเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราคอยไปตามไปชมกันตอนที่เขาขายเนาะพี่น้อง ขายหมากแล้วนะคะ กิโลเท่าไหร่เฮียวันเนี้ย
โลละสิบห้าครับ
โลละสิบห้า โอ้ได้เยอะเลยเนาะวันเนี้ย
ครับผม
อ๋อได้เต็มรถเลย ปีนี้ราคาหมากถูกมาก ปีที่แล้วก็ยังระดับนี้ก็ยังแพงอยู่นะ แต่ปีนี้ลงมากเลยเพื่อนๆ และแม่น้องไอติมก็พามาเบิ่งเลยเนาะ แม่น้องไอติมก็ได้มาเท่าไหร่ สิบแปดโลอ้าวพอได้ค่ากับข้าว มากหลาย พ่อค้ารับซื้อถึงเหนือนไหนมั้งเนี่ย
อ่าถึงเดือนพฤษภาครับ
อ๋อค่ะ
ซื้อเมษาอีกเดือน
ค่ะ